บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอผ้าจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิวสายลมพัดปลิวด้วยความรักโลกได้ประจักษ์ จดจำตำบลของหนู
ลุงแอดคะ หนูมีเรื่องและบุคคลที่น่ายกย่องเชิดชูในตำบลโนนเมืองของหนูมาเล่าให้ฟังค่ะ หนูเป็นหลานย่าโม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโนนเมือง อยู่ในตำบลโนนเมือง อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ตำบลของหนูเป็นตำบลเล็กๆ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 80 กิโลเมตร ที่ตำบลของหนู ปัจจุบันมีการส่งเสริมการผลิตสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อทำให้เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าขึ้น ช่วยกันคิดช่วยกันทำ ให้สินค้าของไทยเดินกระฉ่อนไปทั่วโลก
ที่โรงเรียนของหนู รุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนรู้และได้ฝึกปฏิบัติการแกะลวดลายบนกระจกจริงค่ะ
โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนที่ขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนมีวิชาชีพติดตัว การฝึกอาชีพกันตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 อย่างเช่นของลูกพี่ม.1 ของหนูที่เห็นอยู่นี้ พวกพี่เขากำลังฝึกกัดลายของกระจก เป็นวิชาชีพบังคับที่ต้องเรียนกันทุกคน โดยมีนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของหนูคืออาจารย์สุเทพ มุ่งจอมกลาง ซึ่งท่านเกษียณอายุราชการไปแล้ว เมื่อประมาณต้นเดือนกันยายน ปีที่ผ่านมาเองค่ะ แต่ท่านยังแวะเวียนมาสอนที่โรงเรียนของหนูตลอด โดยมีอาจารย์ประจวบ กลมกลาง เป็นผู้ที่จะมาสืบทอดต่อจากอาจารย์สุเทพค่ะ ผลงานที่ได้ก็จะนำไปจำหน่าย ในโอกาสที่เหมาะสมค่ะ ถึงแม้จะสวยสู้มืออาชีพไม่ได้ แต่มันก็เกิดจากความตั้งใจที่ถูกถ่ายทอดจากครูสู่นักเรียนไม่ใช่หรือคะ ลุงแอดเคยได้ยินโรงเรียนพุทธเกษตรไหมคะ ที่ตำบลของหนูมีโรงเรียนแบบนี้ด้วย เป็นโรงเรียนเอกชน ก่อตั้งเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา และมีปัญหาทางครอบครัวและสังคม โดยมีพระครูศิววราภรณ์ พระนักพัฒนา เป็นเจ้าอาวาสวัดเมือง เป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ที่วัดบ้านโนนเมืองของหนู ก็มีการทำสมุนไพรสูตรต่างๆ โดยมีพระครูศิลวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดโนนเมือง ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา โดยใช้ชื่อสมุนไพรนี้ว่า สมุนไพรบารมีโกมารพัฒน์
ที่โรงเรียนแห่งนี้มีการส่งเสริมการผลิตสมุนไพร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยมาตั้งแต่โบราณ มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรออกจำหน่ายหลายอย่าง โดยใช้ชื่อว่า สมุนไพรบารมีโกมารภักษ์เป็นที่รู้จักของคนที่ชอบใช้สมุนไพรรักษาโรคต่างๆ และยังมีน้ำสมุนไพรอีกอย่างค่ะ ที่มีชาวต่างชาติแวะเวียนเข้ามาขอสูตรวิธีการทำน้ำเอนไซม์จากเจ้าอาวาสเป็นประจำเลยค่ะ หนูเป็นห่วงเรื่องนี้มาก กลัวภูมิปัญญาอันนี้จะไปเหมือนกับเรื่องข้าวหอมมะลิของไทยในอดีตในราคาลุงแอด
คาราบาวแดง ภาคภูมิและสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าไทย สินค้าระดับโลก